โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผม uke-uke กับพี่ขวัญ KNcrazy ในมินิเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผม
ครับผม
วันนี้นะฮะเราจะมาเล่นมินิเกมปาร์ตี้เกมนั่นเองว้าว
วู้ฮู้ไปเลยเปล่า
โอ้ยทำไมเขียนไม่ hardcore แบบเราบ้างนะเฮ้ย
เออไม่หาขอหาของก็ได้ไปเลย
ไปเลยจะบอกว่าช่วงนี้นะมีเทศกาล มีมินิเกมพิเศษเป็นช่วงเทศกาลของอาร์บิเซลนะเป็นอีเตอร์อะไรสักอย่างแต่ว่าพี่ลองเล่นแล้วมันแค่วิ่งเก็บไข่มันแบบอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะแต่ว่าคนเล่นจริงก็อาจจะเพลินๆก็ได้อันนี้คือโฆษณาให้เขาแล้วกันวิปลาไข่หล่นรู
ใช่ใช่ใช่ อุ๊ย อุ๊ยโอ้โห เกมแรกก็ยากเลยนะ
<coughs> จริงเกมแรกก็แบบเกมขี้บูลลี่แล้วอะ
ไม่ใช่ไข่ปลาหิมะต่างหาก
เฮ้ย เอ้ยเกมปลาใส่เขาเหรอ
ใช่เขากำจัดไปได้แล้วสองคน <laughs>
เอาลงไปแล้วด้วย
ฉันกำลังจะโดนกำจัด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 แทนแล้ว
เอาคนนี้ยืนนี่คนนี้ยืน โอ้ยโอ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุม
ลุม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 มาลุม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 มาตุ้มมาลุมมาลุมมาตุ้ม
โอ้ยปิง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  ปิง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 เอามันลงไปเอามันลงไป
ผมไม่เกี่ยวได้ไหมผมไม่เกี่ยวผมมาซื้อเกี๊ยวฮะ
ลงไปแล้วดิลงไปแล้วดิ เย้
ตกแล้วอะไรเนี่ยโอเคโกงปะเนี่ย
เมื่อกี้คนนั้นปาใส่เธอแล้วเราก็ปาใส่คนนั้นคนนั้นก็ตกลงไป
อะไรกันเนี่ย แย่มากเลยอุ้ยระเบิดหมูปุ้มบ้าม
ฮู้ฮู้ฮู้ RPG 16
เธอโดนแน่ RPG 16อะ
ปั๊มปั๊มเป็นคน AFK ปั๊ม
มีคนเดียวโอเคก็ปั๊มดิ
ปั๊มปั๊ม โอ้ยแหลกโอ้ย
หาคนไม่เจอ
เราเจอเราเจอ เราเจอเราเจอหนึ่งคนเราเจอหนึ่งคน
เอ้ยเธอยิงเราดิตายนะโอเคตายนะยิงพี่อ่ะน้องไอ้น้องมันยิงพี่อุ้ย
ใครตายใครตาย
อุ้ยผมติด
ใครตาย
โอ้ยผมตาย ไอโอเค เฮ้ยทำไมคนนี้โกงจังอ่ะไปยืนอยู่ข้างบนแล้วก็ยิงฟรีเลยเออตายไปซะ น้องน้อง
ยิงใครยิงใครไอ้หนุ่มมีไอ้หนุ่มมีใครไอ้หนุ่มมีใคร
น้องจะสู้กับพี่เหรอน้อง ยิงโอเคนี่แหละ
เอ้ย เฮ้ยคน
เคโดนกำจัด eliminate
ยิงคนเอพี่ดิครับยิงคนอื่นทำไมครับพี่น้อง ทุกคนคุยกับใคร
เคแต้ม 5แล้วต้องตัดโอเค อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ใครยิงผมวะ
จะตัดเหรอจะตัดเหรอ
ว้าย โอเคมาตัดผมแทนแล้วทุกคนล่ะ
โอ้ยเทแต้มขึ้นนี่ตามเขาทันแล้ว
ขึ้นได้ไงอะงงแป๊บ
เมื่อกี้ได้ยิงเรา โอ้ยเต็มน้ำเต็มน้ำ
ก็มาดีก็มาดีที่หนึ่งกับที่สองอ่ะ
632ว่ะ โอ้ยทุกคนจะมองจอพี่แบบลำบากนิดนึงนะ ตาลายหน่อยนะ
ก็มาดิ ทำไมฝรั่งเขาตัดกันไวจังอะ
โอ้ยทำไมมัน100แล้วอ่ะฝรั่งมัน100แล้วอ่ะ
ตัดกันไวมากเลยอ่ะ
เขาเพิ่ง80เองอ่ะ โอ้ยไม่ก็หูเขา200แล้วเกณฑ์เท่าไหร่อ่ะ
180
โอ้ย เขาเพิ่งจะ180 เอง
190 กว่าแล้ว200แล้ว
เขาเพิ่งจะ200กูไม่เขาไม่300กันแล้วว่ะ ไม่ก็เพิ่งจะ240ห่างกับแม่งแบบหลักร้อยอ่ะ โอ้ my god
<laughs> ชนะฝรั่งว่ะ
ฝรั่งแซงแล้วพี่เอ็น <laughs> วิ
อ้า แซงเขาแต่ไม่ได้แซงเธออู้ไม่ชอบอันนี้เลยว่ะ
ไม้ไม้ดินดินหินหินไม้ ดิน โอ้ยขัดจมูกหินดินมึงขัดจมูกอะไรตอนนี้ดิน หิน ดินไม้ หิน ทำไมเคนเงียบเงียบทำไม
เขาตั้งใจอยู่
หินไม้ไม้ไม้หิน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 ไม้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 
เธอไม่ต้องมาทักเขา เขาตั้งใจในการขุดอยู
มึงขัดจมูกอะไรต่อนนี้เนี่ยเอ้
คัดจมูกคล้ายจะเป็นหวัดต้องกินอะไรนะ
ย กินตีน
กินขี้ <laughs> โอเคกินขี้
โอ้ยดินดินไม้ หิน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 ดิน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 ไม้ หิน ไม้
เฮ้ยโอเคพอๆกับเขาเลยอ่ะแต่ดูเหมือนโอเคจะนำเขาอ่ะ
หิน ดิน หิน ดินดินนี่ขนาดเอามือเกาจมูกไปพักๆเนี่ย
เฮ้ยกาจะหมุนพักๆว่ะ
ดินดิน ไม้หิน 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 ว้าวเฮ้ย
ไม่มีคนถึงแล้วเหรอเอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
คนที่สองเฉยอ่ะ
คนแรกว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> คนแรกว่ะ
อ่า
อุ๊ย
ปลากลัวอีกแล้ว
แพ้คัวแพ้คัว
ผมบอกเลยผมซ้อมปลากลัวมานานกว่า100 ปีผมไม่แพ้คุณหรอก
อุ๊ยหล่นรูแม่งเอ้ยจะไม่ทันตรงหล่นรูนี่แหละ โอเค
คุณโอเคหล่นรูเหรอ
เซฟ โอ้ยหล่นน้ำโอ้โหเว้ย ไม่ทันแล้วว่ะแพ้ได้เลย
โอ้ยหล่นเหมือนกัน
โอ้ยหล่นอีกแล้วอุ้ย อุ้ยโอ้โหมือสะบัด
เฮ้ย ที่สองว่ะ
อุ้ยเคแพ้ว่ะ
ที่สองว่ะ
ที่สามก็ยังดีที่สามก็ยังดีนี่แหละ
<laughs> อุ้ย
ไปแข่งกันอยู่3คนนี้เว้ย
<laughs> ที่เหลือก็ยังงงๆกันอยู่
ปลาไข่ทับที่ปลาขี้ทับไข่ ไอ้จอพื้นที่ตรงนี้จอพื้นที่ตรงนี้จอพื้นที่ตรงนี้ไม่มีใครแย่งชิงไม่มีใครแย่งชิงไม่มีใครแย่งชิงทางนั้นโอ๊ยทำไม
สีเขียวเยอะว่ะ
เขานำทำไมเขานำ
เฮ้ยดูดิโอเคมันต้อง100 กว่ามันได้ได้ไงอ่ะ มันได้ได้ไง โหลมาโคปะเนี่ยโอ้ยปากกูอีกแล้ว
คะแนนนำริ้ว4 3 2 1เริ่มได้อู้หูอ้ายหล่น
โอ้ยตก
โอ้ยทำไมหล่นนะ เฮ้ย
จะรู้ได้ไงอ่ะ
ปกติไม่หล่นนะตรงเนี้ยเฮ้ย
โอ้ยตก โอ้ยตก
เฮ้ยตรงนี้ปกติไม่หล่นอะไรวะ
วันนี้ไม่ปกติเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ไม่หล่นจริง stage แรกอะ
ที่สาม
โอ้เคเออเลยอ่ะเขาไปติดด่านแรกโคตรนานอ่ะปกติไม่หล่นเว้ย
เออ
ปวดด่านสองโคตรชิวอ่ะผ่านรัวๆเลยอ่ะโอ้โหอะไรวะ
โอ้
ด่านแรกเขาล่วงยับเลย
อ้า ว
โอ้ยที่สองมันตามเรามายับยับเลยว่ะ
ใช่ที่สองตามเธอยับยับเลย
ด่านสุดท้ายแล้ว โอ้โหด่านนี้โอ้ยที่สองอย่ากิ่งนะขอร้อง
เกมสุดท้าย
คนไหนวะ
<laughs> ไม่งั้นเธอแพ้แน่
ต้องจัดการมันให้ได้
เฮ้ยเธอจะไปจัดการเขาเหรออย่างโหดอะ ไปวิ่งจุกตัดหน้าเขาเหรอ
ใช่ เฮ้ยเหมือนเขาจะหล่นไปแล้วหรือเปล่า
ไม่เห็นอะ
เฮ้ยเหมือนจะหล่นไปแล้วเฮ้ยหล่นไปแล้วที่สองอ่ะ
จริงดิ
เออ
โอ้ยมันไม่มีที่ยืนแล้วอะ ว้าวโอ้ใครมาเหยียบอีกชิบหายแล้ว
โอ้ ย เอ้ยเขาโดนเหตุตัดหน้าเออ
อุ้ย เฮ้ยที่สอง ฮ่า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 
เย้ ที่หนึ่ง
เฮ้ยก็ยังอยู่ที่สามก็ถือว่าโอเคติด top ติด top top three top three
ผมนี่มันแบบ the best of God จริงนี่วะ
โกงว่ะ
มาอีกสักรอบอีกสักรอบกับความแบบ ชัยชนะของพี่อ่ะพี่บอกเลยว่าคราวนี้พี่ก็ไม่แพ้อีกอ่ะ
<laughs> ห้องเดิมนะเนี่ยห้องเดิมคนเดิมนะเนี่ย
คราวนี้พี่ก็จะทวงที่หนึ่งอีกอะครับน้อง
เอาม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 า
ๆแบบว่าพี่ขวัญเขาตามพี่ไม่ทันหรอกอุ๊ยโอ้โหอันนี้
โอ้โห
มันไอเนี้ยมันมินิเกมบั๊กอะบางทียิงไปก็ไม่เร็วอะ ไปครับไปครับไปครับ
ยิงไม่ถูกเลยอะไรเนี่ยธนู
เออแม่นแม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่โอเคแม่นอยู่อุ้ยยิงผิดยิงผิดเฮ้ยยิงผิดยิงผิด เฮ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ เออไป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 
ทำไมธนูเขาไม่แม่นเลย
โอ้ยยิงผิดยิงผิดอีกแล้ว เออไปอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยสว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 ย สวยสวยโอ้ยผิดเฉย ไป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 ไอ้นั่นมันไปไหนแล้ววะน่ะ
ยิงไม่โดนอะไรเลย
speed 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 จะจัดโอ้โหยิงอย่างยากยิงเลยยิงมั่วแล้วกูตอนนี้ยิงมั่วแล้วโอ้โหไม่เห็นสีม่วงเลยสีม่วงอยู่ไหน อ้าวที่สองเฉย
<laughs> ที่สามเฉย อุ้ยมาอีกแล้วว่ะคะแนนเราสูสีกันแล้วว่ะ
วิอันนี้ อันนี้แรกๆยังง่ายอยู่ นี่ ตุกตุกตุก
ตุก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 
เฮ้ยนายไม่เล่น นาย FK อ่ะ
ตุกตุก ตุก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 
ฮ่าชิวจังเลยนะอยู่คนเดียวเนี่ยบรเอ้ามีคนเดินเล่นทำไมอ่ะตายเลยเมื่อกี้มีคนเดินออกมา เฮ้ยมาไหม
อยู่ด้วยนะโอเคอยู่ด้วย
มาไหมมาไหม
ขออยู่ด้วยดี
อุ้ย
เฮ้ยเลย
อุ้
เฮ้ย
ย อุ้ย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 รอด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 อันนี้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 อุ้ยอันนี้สบายสบาย
ที่อยู่บนหัวเธอก็มีเมื่อกี้
แต่อันนี้สบายนี่โล่ง อันนี้อันนี้อันนี้ว้าวเฮ้ยผมอยู่อะไรเยอะแยะ
เขาอยากอยู่ด้วยหรือเปล่า
อันนี้อันนี้อันนี้ เว็บ8
เว็บไหนตีกันได้นะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังตีไม่ได้ยังตีไม่ได้ เว็บ10เว็บ10แล้วเว็บ10แล้ว โอ๊ยมันตีได้ด้วยว่ะโอ๊ย
ว้ายตีได้ด้วยโอ้ยโดนตีกระเด็นเลย
โอ้ยเขาตัวตีกระเด็นน่ะโคตรแย่เลยโคตรสิ่ง
เฮ้ยเอาผู้ชายคนนี้ชนะเฉย
เออ เฮ้ยไม่ได้เต็มว่ะ
<laughs> ไม่นะเขาติดเออเอาอุ้ยคราฟอ่ะ
นี่ครับ ครับของครับของ
แล้วรู้สึกว่าตารางคราฟผมจะบักหรือเปล่า
4 3 2 1อุ้ย
ไม่บักว่ะ
ปึ๊บ ครับเอาไปครับเอาไปครับมาแล้วครับมาส่งแล้วครับ มาส่งแล้วครับ โอเคเข็มทิศ redstone แล้วก็ iron 1 2 3อีกอันหนึ่ง4โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วผมมาอยู่ที่ดวงนี้ว่าเพราะว่าแบบของแต่ละคน drop ไม่เหมือนกัน เฮ้ยลืมเผาไอ้ชิบหาย ทำไมต้อง เวลาได้ของมามันต้องไปอยู่เลข9วะเข้าใจ
ถามดิ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะอุ้ยมัว
หมวก 1 2 3 4อุ้ยขาดอันนึง5โอเคได้ละ อุ้ยแล้วตัว warp คืออะไรครับคืออะไรครับ
มีความโตวาร์ปมีความโตวาร์ป
โอเคได้แล้วได้แล้ว ต่อไปชุดเกราะ
เสื้อ
1อุ้ย2 3 4
อุ้ยของไม่ได้อยู่ข้างล่างเลย
5 6 7 8โอเคได้8พอดีว่ะ เฮ้ย โอเคสวยงามสวยงาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ส่งครับส่งครับ โอเค อุ้ยเตาเผา1 2 3 4 4แล้ว5 6 7 8โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ยเตาเผาเตาเผาเตาเผาปึ๊บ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 ได้แล้ว furnace อ้าว
อุ้ยมีคนชนะไปแล้ว <laughs> เขาขาดอีกหนึ่งอันน่ะ
ไวจัด
เสียใจว่ะ
อุ๊ย
อุ้ยอันนี้มาดิครับ เตอเด้อเด้อเด้อเตอเด้อเด้อเด้ออ้าว
อ้าวอะไร
ตกใจเมื่อกี้คิดว่าแกะตก คิดว่าตกแกะ
เดอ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  เดินชิวชิวเดินชิวชิวเดินชิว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  ชิวชิวชิว
เออผมแตกผมโดนอ่ะโอเคเดินชิวๆเดี๋ยวโดนเชิญห่างเขาเฉย
อ้าว เราหักแล้วแต่มันไม่หักกับแกอะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่น
เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง ใครเปิดใครเปิด ใครเปิดใครเปิด
ไอ้นี่มันไปอยู่ข้างบนอีกแล้ว
ใครเปิดใครเปิด ใครเปิดใครเปิด เออแม่นจัดแม่นจัด
ตายไปสิครับน้อง เอาคน AFK กัน
อุ้ยมันจุกมันจุก
ว้ายปั๊มแต้ม ปั๊มแต้มปั๊มแต้มก่อน
มันมีคนจุกมันมีคนจุก
ใครจุ๊บ อุ้ยแถวเธอนัวกันจังอ่ะมาด้วยดิ
โอ้ยมันติดอะไรเนี่ยโอ้ยติดหำอะไรเนี่ย
ติด
อะไรอะไรอะไรเคน
ติดถามอะไรอ่ะ
ทำไมเราโดดรวมมันโดดสูงไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าทำไมถึงโดดสูงได้แล้วแต่บางทีป่ะ เฮ้ยเขาตาย
เขายังสูนเต้นไปเลยโอ้ยคันตาอะไรอีกเนี่ยโอ้ย เลง เลงเลง
นัวจัดตอนนี้นัวมาก
เลงบินบิน uke บิน uke บินมายิงเคบินมายิง KNcrazy โอเคสองแต้มโอเคสองแต้ม
เนี่ยเหรอ เคนเคซี่สี่แต้มวะ
อะไรเคน
ว้าย
เคนอะไร
KM เขาเหรอ
อะไรเคน
KM เขาเหรอ
อะไรอะไร
เฮ้ยเขาตายว่ะ มีคนแซงเขาอ่ะ โหมาแซงตอนสุดท้าย
โอ้ย อุ้ยเขียนได้ที่สองอู้หูอะไรวะ
สามแต้มนะ
เฮ้ยผมสองเต้มเลย
ฮ่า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 
เกมอะไรตีตีสัตว์
ตีสัตว์
แย่ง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  อุ้ยมันจะมีคนชอบเดินตามอ่ะมันจะนิสัยเร็วๆหน่อย
<laughs> ใส่เร็วๆหน่อยใครวะ
เคนเนี่ย
ไม่ใช่เขาละหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้เดินตามเธอ เฮ้ยน้องวัวไปไหนจูเก่งอะไรโอ้น่ะโอเคแย่งวัวเขาไปแล้วหนึ่ง GA
อะไร เราตีมาตั้งแต่แรกอย่ามั่ว
วัวเขาไอเวนวัวเขา
มั่วและมั่วและ
มัวแล้วมัวแล้วเดี๋ยววัวเขาเดี๋ยว
เขาตีก่อนเขายังไม่เห็นเธอเลยวัวเธออะไรวะ
เขาอยู่ข้างเธอเลยจะไม่เห็นได้ไงวัวเขาเต็มไปหมดเลยวัวเขาวัวเขาวัวเขาก็เขาตีอยู่แล้วเธอก็มาตีต่อ
แล้วมาวัวเธอได้ไงมันจะเป็นวัวเธอได้ไง ดูได้ไงว่าเธอตีก่อน
มันคือวัวเขาเว้ย มันคือวัวเขาเว้ยจริงจริงจริงมันคือวัวเขาเนี่ย
โมเมใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวตีหมูเราเราตีก่อนเนี่ยเดี๋ยว
ของเขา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 
ไปไหนก็ไป
อะไรของเขา
อุ้ยคะแนนเขาไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> 4 คะแนน
เฮ้ย
โอ้ปากกว่าอีกแล้ว
ไอ้ด่านนี้อีกแล้ว ฮึบ
เออ
ฮึบ
ตกตั้งแต่แรกเลย
ฮึบเฮ้ยคราวนี้ผ่านว่ะ ฮึบ ฮึบ ฮึบไปต่อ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 ไปอย่างนั้นแหละสวยสวยที่สุดที่สอง
โอ้โหที่สาม มีคนบอกว่าแหลก <laughs>
สครัก
คือแหลกคือแหลก
เขียนกิจทันเนละเขาที่สี่เองอ่ะเขียน
5 คะแนน
เฮ้ยอันนี้แหละแมตตัดสิน
แต่น่าจะขึ้นที่สามยากว่ะ
แมตตัดสินแล้วอันสุดท้ายแล้วว่ะ
โอเคว่าอย่างเนี้ย
ดินหินเรียบหินนี้ไม้นี้ไม้นี้ บล็อกนี้ทองนี้ อันนี้เอ้าทำไมไม่ติด
มีคนได้ก่อน
เอ้า ถูกไม่ใช่เหรอ
ที่สองเย่ไอ้ที่สาม
เขาถูกนี่ทำไมไม่ผ่านอ่ะ
โอเคขาดอะไรหรือเปล่าโอเควางทองผิดที่ทองอยู่ซ้าย
ถูก เออว่ะ
<laughs> ถูกอะไรแล้ว
ชิบหายโอ้
เขาได้6 แต้ม
แทบหมู
ทำไมตาแรกกับตาสองมันต่างกันจัง
เฮ้ยถ้าเราวางถูกตั้งแต่แรกคือเราผ่านเลยเราที่หนึ่งเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ถูกวางสลับกัน
จบแล้วเอ้ยโอเคครับผมวันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย